สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพูนศรีพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะเปียก็นำพระขุนแผนนะคะ ของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือมาให้ชมกันนะคะ คราวที่แล้วนะคะคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพระขุนแผนพิมพ์ปลัดทวีนะคะ แต่ว่าเป็นขุนแผนลงกุซึ่งจะมีน้อยองค์มาก แต่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นพระขุนแผนพิมพ์ปลัดทวีด้วย แล้วก็เป็นไข่ผ่าซีกนะคะ ทั้งคู่ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ก็นี่ค่ะ ให้ชมไข่ผ่าซีกพิมพ์เล็กก่อนนะคะ องค์นี้ถือว่าสวยมากนะคะ แล้วก็พิมพ์เล็กเนี่ยก็หายากด้วย องค์นี้เลี่ยมเดิมจากวัดค่ะ ที่บอกว่าสวยนะคะ ดูสิคะเห็นไหมคะ ซุ้มเสาเนี่ยนะคะ ยังขึ้นคมชัดเจนนะคะเลี่ยมเดิมจากวัดสภาพสวยมากค่ะองค์นี้ ส่งประกวดติดงานในร้อยสัมภารนะคะ งานใหญ่เลย อันนี้ติดรางวัลที่สองมาค่ะ ใครสนใจอยากเช่าบูชานะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือจะเข้าไปชมหน้าเว็บไซต์ของร้านพูนศรีพระเครื่องก่อนก็ได้นะคะ ส่วนองค์นี้นะคะ เป็นพระขุนแผนพิมพ์ปลัดทวีนะคะ นี่นะคะ ก็สภาพสวยเลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบเนื้อแบบนี้นะคะ เนื้อพระเนื้อลูกอมธรรมดานะคะ แบบเนี้ยชอบมาก ถ้าใครมีนะคะ แบบนี้นะคะ อยากจะแบ่งให้เปียกบูชานะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งไลน์มานะคะ ทางเปียกยินดีรับเช่านะคะ องค์นี้ด้านหลังติดรูปถ่ายนะคะ สภาพสวยมาก แต่องค์นี้ยังยังยังไม่ผ่านงานประกวดนะคะ ยังไม่เคยส่งประกวด ชอบมากอ่ะ เป็นแบบเนื้อผงแบบนี้นะคะ พระไม่หักไม่ลานไม่ซ่อมนะคะ ไม่มีนะคะ เจ้าของเดิมองค์นี้นี่แบบเก็บพระไว้ดีมากอ่ะ ก็วันนี้นะคะก็นำพระขุนแผนนะคะ มาให้ชมกัน ถ้าใครมีแบบนี้นะคะ อยากจะแบ่งนะคะ ติดต่อเปี๊ยกมาได้เลย ยินดีรับเช่านะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อน ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่องพูนศรีพระเครื่องให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ